สวัสดีครับจากร้าน Make Race นะครับผมวันนี้จะมารีวิวลูกค้าส่งตัวรีโมทนะครับ ของ Toyota นะครับผมเป็น Toyota Cross นะครับผมส่งมาให้อัปเกรดเป็นรีโมท นะครับทางขวามือคือ รีโมทเดิมนะครับผมทางซ้ายมือจะเป็นรีโมท LCD นะครับผม อ่าอันนี้คือหน้าตารีโมทเดิมนะครับผม มีล็อกคลายล็อกเปิดฝาท้ายแล้วก็ปุ่มเรียกรถนะครับผม รีโมทรีโมทเดิมทำอย่างไรได้นะครับ อัปเกรดเป็น LCD ก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ หน้าตา LCD นะครับมีล็อกคลายล็อกเปิดฝาท้ายนะครับผมแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันนะครับผมเราไปสามารถเลือกต่อได้เลย นะครับ อันนี้คือหน้าตาของเขานะครับผม ล็อกคลายล็อก ฝาท้ายฟังก์ชันนะครับผม นะครับเราสามารถกดสมมติหน้าจอดับเราสามารถกดจากตัวปุ่มได้นะครับผม มีปุ่มเปิดฝาท้าย อันนี้จะเป็นล็อกนะครับผมอันนี้จะเป็นคลายล็อกนะครับอันนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับกดได้ทุกตัวนะครับผม ครับรีโมท LCD นะครับ นี่คือการตั้งค่าหน้าต่างๆนะครับผมนะครับ มีการตั้งค่า setting ต่างๆนะครับ wallpaper รูปภาพนะครับ นี่คือการอัปเกรดรีโมทเดิมนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop นะครับผมขอบคุณครับ